คนลาวตอบกลับนะคะหนุ่มลาวที่บอกว่าคนลาวอยู่ได้โดยที่บ่ต้องมาทำงานในไทยกะได้นะคะทุกคนแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนเชื่อบ่ว่าคนลาวเนี่ย ต้องมาทำงานในไทยเท่านั้นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าหลังจากที่เฮาเห็นเนาะว่า สงกรานต์ที่ผ่านมานะคะก็จะมีคนกลับบ้านอยู่นะคะพี่น้องค่ะแต่ว่ากะกลับบ่ถึงขั้นว่าหลายแต่สุดท้ายแล้วนะทุกคนกลับไปเนี่ยก็คือมีอยู่เล่นบ้าง แต่หลักๆแล้วก็คือจะเล่นอยู่ไทยและก็จะทำงานเก็บเงินมากกว่าเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่า อยู่ในบ้านเนาะคือเงียบเงียบสงัดเลยนะคะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนอกจากที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่ๆคะมื้อนี้แพรวากะสิมาเว้านะคะหลังจากที่มีคนออกมาว่าเออจริงๆอ่ะคนลาวเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ได้นะคะพี่น้องหลายๆคนบอกเลยนะทุกคนว่าคนลาวเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆใน ประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้กันกับไทยนะคะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าวัฒนธรรมภาษาและความเข้าใจง่ายนะคะพี่น้องและก็สิ่งสำคัญคือ อ่า ลาวเฮานี่นะคะก็จะบ่ค่อยจะมีอีหยังหลายยกเว้นแต่เรื่องเศรษฐกิจ และทุกคนเชื่อไหมคะว่าคนที่ทำมาค้าขายอยู่ในลาวเนี่ยส่วนหลายเนี่ยก็คือมีแต่ชาวจีนและก็เวียดนาม ผู้ที่ว่าไปขายของหรือว่าหยังต่างๆนานานี่ก็คือ ที่เปิดร้านใหญ่ๆหรูๆหราๆนี่ก็คือ มีแต่คนจีนแล้วก็คนเวียดนามที่เพิ่นไปเปิดร้านอ่ะขายเครื่องขายของอ่ะส่วนที่เป็นลูกจ้างก็คือคนลาวหลายกว่าและคนที่ขายของที่วางบนอ่ะ พื้นนะคะพี่น้องก็คือคนลาวเนาะนี่ล่ะถามว่าถ้าเจ้าอยากมีอ่าอาชีพและอนาคตที่ดีนะเจ้าต้องมีวิชาความรู้นะคะและวิชาความรู้นั่นที่เนี่ยบางคนน่ะจริงอยู่ว่า เขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็ไปวิอ่ะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พอเป็นวิชาความรู้นะคะพี่น้องหรือว่าบางคนก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางบ้านแต่เอาจริงๆแล้วนะทุกคนค่ะที่มีคนลาวบอกว่าคนลาวเนี่ยหนุ่มลาวคนนึงบอกว่าบ่จำเป็นต้องขึ้นมาไทยก็ได้แพรวาบอกเลยว่า ยากจริงๆทุกคน อยากขึ้นแนวไหนถ้าเจ้าอยากจะตั้งโตได้นะคะ เจ้าต้องขึ้นมาหาเงินและก็เฮ็ดงานก่อนเอาจริงๆจังๆที่บ้านเนี่ยทุกคนค่ะข้าวของเครื่องใช้แพงบ้านนี้เงียบกริบแพรวาบอกเลยนะว่า ยกตัวอย่างเนาะคือ ที่บ้านแพรวาเนี่ยมีสี่ครอบครัว และสี่ครอบครัวนี่คือเพื่อนน่ะขึ้นมาเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยเบิด เอาแต่ลูกให้ไว้ให้กับพ่อแม่หรือว่าว่าง่ายก็คือไว้ให้กับตาและยายเลี้ยงแค่นั้นเอง ส่วนนั้นก็คือขึ้นมาทำงานอยู่ไทยเบิด อันนี้คือเรื่องจริงเห็นบ่ พี พี เอฟ ซี ถ้าจะได้เห็นเนาะที่แพรวาไปถ่ายให้เบิ่งนะในบ้านแพรวานี่ก็คือจะบ่ค่อยจะมีคนหลายปานใดคือบ้านแต่ละหลังนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้แล้วก็คือเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่เพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยมาหาเงินอ่าเพื่อที่จะมีเงินเก็บเอาไปใช้สอยในบั้นปลายในชีวิตอ่าก็คือหลักๆก็คือเฮาขึ้นมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ต้องหาเงินเพื่อที่จะไปทำธุรกิจอยู่ลาวเฮาจะไปเฮ็ดอิหยังดีถ้าเฮาจะไปทำการค้าขายเฮาก็บ่ฮู้ทิศทางในการที่จะทำมาค้าขายแม่นบ่พี่น้องคะยกตัวอย่างนะที่บางคนบอกว่าเออปลูกผักขายทุกคนค่ะผักอยู่ในท้องตลาดเนี่ยคนที่เขาบ่ได้มีอาชีพบ่ได้มีแบบว่าอ่ะความรู้อิหยังต่างๆนานานี่โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะหรือว่าอายุสี่ห้าสิบปีเนี่ยเพื่อนน่ะห้าหกสิบปีเพิ่นก็สามารถปลูกผักที่จะเอาไปขายได้อะทุกคนค่ะและเฮาอะที่ยังเป็นวัยรุ่นน่ะอายุยี่สิบกว่าสามสิบ สามสิบกว่าขึ้นไปอะเหมือนแพรวาเนี่ยทุกคนค่ะเฮาจะไปอยู่แบบนั้นเหรอแพรวาบอกเลยนะคะว่าเป็นไปบ่ได้ที่จะบอกว่าคนลาวเนี่ยบ่ขึ้นมาไทยและก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่ชนบทหรือว่าแถวบ้านนอกในลาวเนี่ยบ่จำเป็นต้องใช้เงินเดือดร้อนบ่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้หาอยู่หากินไปตามภาษาบอกเลยว่าปัจจุบันนี้มันยากทุกคนเพราะว่าหนึ่งมันแห้งแล้งแห้งแล้งยังบ่พอนะคะแล้วข้าวของเครื่องใช้คุณแพงมากคุณจะไปหาอะไรข้าวของเครื่องใช้แพงพี่น้องคะเจ้าจะไปหากบหาเขียดนะคะหางมหอยหาปูหาปลาเพื่อที่เจ้าจะเอาไปขายและก็ซื้ออ่ะอ่ะน้ำปลาเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าบ่คุ้มค่ะไก่โตหนึ่งนะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะตอนนี้นะไก่ก็เป็นโรคห่าหมาก็เป็นโรคห่าหมูก็เป็นโรคห่าวัวควายก็เป็นโรคห่ากันหมดทุกคนอาศัยแค่กินปลาอยู่ในน้ำเออถามจริงเถอะคุณจะเอาอะไรไปขายไก่นี่ก็ขายไม่ได้ไก่นี่ก็ขายไม่ได้แล้วเนาะโรคไงโรคมันมากับอ่ะมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดจากน้ำสกปรกเอยอากาศเป็นมลพิษอะไรต่างๆนานาเราได้รับสารเคมีจากการทำไร่ทำนาพี่น้องคะมันกลับไปแล้วเอาจริงๆนะอันนี้คือเห็นในชัดเลยเนาะทุกคนว่าเป็นไปบ่ได้และที่เพื่อนบอกว่าหลายๆคนให้การซอยเหลือที่อยู่ทั้งลาวเนี่ยคือทุกคนค่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่คือส่วนหนึ่งจริงๆแล้วนะคือยากมาก ตื่นเช้ามาเนี่ยอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องรู้แล้วว่าเราต้องใช้เงิน เราต้องใช้เงินจริงอยู่ว่าอยู่ที่ไทยเราก็ต้องใช้เงินทุกคนแต่ว่าเรายังมีทิศทางได้ทำมาค้าขายเรายังได้ทำธุรกิจเนาะคือถ้าจะบอกว่าอ่ะเพียว่าที่ไทยเขาก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะตื่นมาทุกคนค่ะที่ไทยอ่ะตื่นมาใช้เงินแต่เขาก็ยังมีรายได้ มีรายได้มีอะไรค้าขายอ่ะแต่คือตอนที่บ้านน่ะไม่มีเลย ไม่มีอะไรค้าขายเลยจะไปขายอะไรนอกจากทำนาทำนาก็รอไปเถอะแล้วข้าวที่ได้มานะเราก็ต้องขายเอาไปใช้ ให้นี่ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยกระสอบหนึ่งก็เป็นล้านล้านแล้วก็เป็นล้านล้านกีบแล้วกระสอบหนึ่งก็แตะไปเกือบจะ สองพัน บาทแล้วคิดดู แล้วทีนึงอ่ะเราใช้ได้ตั้งเยอะเลย นี่นะคะพี่น้องไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ต่างจังหวัดแล้วที่ชนบทในแถวที่บ้านเนี่ยถึงได้เงียบเหงาถึงได้ไม่มีคน หลายๆคนอาจจะลงไปช่วงสงกรานต์เพราะว่าจำเป็นคิดถึงลูกคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เหมือนแพรวานี่แหละแพรวาก็ลงไปเพราะความจำเป็น พ่อคิดถึงพ่อคิดถึงแม่พ่อแม่ก็อยากให้เรากลับบ้านปีละหนึ่งครั้ง ไม่มีใครทุกคนที่จะไม่คิดถึงโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าที่บ้านเนี่ยแพรวากล้าพูดเลยยิ่งคิดถึงลูกยิ่งคิดถึงลูกนะ คิดถึงทุกคนอยากจะเห็นหน้า คือบั้นปลายชีวิตของคนแก่เนาะก็อยากจะเห็นหน้าลูกอยากจะเห็นหน้าหลานนั่นแหละ ขนาดเนี้ย ไม่เห็นหน้าลูกก็ยังได้อยู่กับหลานๆก็ยังดีก็ยังให้ช่วยให้แกแบบว่าไม่เหงาช่วยให้แกแบบว่าเออสนุกสนานไปกับการคุยกับเด็กอ่ะ อ่ะดุเด็กบ้างด่าเด็กบ้างให้เด็กช่วยงานนู่นนี่นั่นกะยังว่าถือเป็นการดีแม่นบ่พี่น้องค่ะอันนี้คือบอกเลยว่า ถ้าคนอ่ะณตอนนี้นะถ้าให้จะบอกเลยว่าคนลาวเฮานี่ควรจะสำนึกในบุญคุณที่คนไทยเพิ่นมีให้นะคะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะแรงงานลาวหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่แบบว่าได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะแพรว่านี่คือบอกเลยนะว่าแพรว่านี่มีทุกวันนี้นะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเฮือนนะทุกคนค่ะมีเฮือนเป็นของตัวเองหรือว่ามีบ้านเป็นของตัวเอง คือแพรวาก็มาทำงานในไทย สู่ส้นนะคะพี่น้องค่ะสู่ส้นทำงานในไทยแบบว่ากระตือรือร้น รู้จักเก็บรู้จักอดออมรู้จักประหยัดรู้จักขยันขันแข็งอดทนต่อหน้าที่การงานอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยถามว่าเราทำงานแต่ละที่มันเหนื่อยไหม ไม่มีงานไหนว่าไม่เหนื่อยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเราที่จ่ายเงินเดือนเราเขาก็เหนื่อยโดยเฉพาะตัวเราเองที่เราเป็นลูกน้องเราก็เหนื่อยในแบบของเราแต่เจ้านายของเราก็ยิ่งเหนื่อยกว่าเราอีก กลับมาบ้านนะทุกคน ก็ยังต้องมาทำงานหน้าคอมอีก เราอะกลับมาห้องนะ เราก็เป็นอิสระและจากงานอ่ะแต่เจ้านายของเราสิ ยังต้องมีเรื่องราวต้องรับผิดชอบต่างๆ นานาโน่นนี่นั่น นี่แหละพี่น้องค่ะ คนที่มีความสุขกับการทำงาน คนที่บ่ลืมบุญคุณของงานและกะเจ้านายที่เพิ่นได้ อ่ารับเฮาเขาทำงานน่ะแพรวาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ส่วนคนลาวบางคนบางท่านนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือบางท่านเนาะที่เพิ่นได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละบางครั้งอะก็แบบว่าหลงลืมนะทุกคนว่าเออ เจองานที่ว่าหนักๆก็บ่มีความอดทนคิดว่ามันสบาย อันนี้คิดว่าอยากแต่จะสบาย ทุกคนค่ะถ้าเรามองในมุมกลับกันเลยว่า งานไหนไม่มีงานไหนว่าสบาย เรานอนเราก็ยังรู้สึกเหนื่อย นอนเยอะไปก็ไม่ดี นอนน้อยไปก็บ่ดีนะคะ พี่น้องค่ะเนาะกะปะปนกันไปนะคะ พี่น้องค่ะ และก็สิ่งสำคัญคือ อยากจะฝากหนุ่มลาวคนนั้นที่บอกว่า คนลาวอ่ะไม่จำเป็นต้องง้อไทย มันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า แถวต่างจังหวัดแถวบ้านนอกหรือว่าแถวเฮือนซ่านบ้านซองแต่ละคนเนี่ยคือเงียบเหงามากนะคะ ทุกคนแม่นบอกทั้งที่ช่วงนี้นะ ไม่ใช่หน้าฝนค่ะ หน้าฝนเราพอจะเออ คิดว่าเขาออกไปอยู่ท้องไร่ท้องนา แต่อันนี้คือเป็นหน้าแล้งทุกคนค่ะ ถ้าคนไม่อยู่บ้านน่ะ จะไปไหน หน้าแล้งนี่บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรทุกคนที่บ้านเนี่ยคือแห้งแล้งมากๆ ยกเว้นแต่ต้องเล่นสงกรานต์เสร็จก็รีบกลับมาที่ไทย ที่บ้านแพรวาก็มีคนที่กลับไปเล่นสงกรานต์กลับไปแค่ สามสี่ วันก็ต้องรีบกลับขึ้นมาทำงานและ กลับไปเยี่ยมพ่อให้หายคิดถึง กลับไปเยี่ยมญาติ กลับไปเยี่ยมลูกหลาน พ่อแม่ให้หายคิดถึง ให้มีกำลังใจมาสู้งานต่อพี่น้องค่ะ โอเคแล้วจากคลิปนี้พี่นี้นะคะแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจากรับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ